โดน ปลากระสูบหน่อยครับ นี่นะครับใส่ ว่าไงวันไหนครับพี่น้อง โดน เต็มเต็ม เอากลางกระบาลเลยตัวนี้ <laughs> มีสองตัวนะครับผมตัวหนึ่งขึ้นอยู่หัน แล้วปลาคอตัวนี้ขึ้นอยู่นี่นะครับ ปลาอาบแดดนะครับผม ขึ้นมาเบิ่งกันนะครับ เขาหัวเต็มๆครับบ่ต้องห่วงดอกนี่ ไม่ขาดแน่นอน โอ้ ของของลูกดอกเออหลุดเลี้ยว แม่บ้านมานำครับมาตาม <laughs> สองตัวเลย ตัว ตัวหนึ่งขึ้นอยู่หันตัวนี้ขึ้นอยู่นี่ก็เลยยิงตัวนี้ก่อน อีกกับใส่ปลา ขอเก็บปลากันนะครับผม โดน ปลาอาบแดดครับพี่น้อง นี่นะครับ ตกกลางหัวเลยนะครับผม เป็นปลาบ่พี่น้อง แม่นแม่นแม่นครับปลาปลา โอ้ปลานิลครับใส่สวย ใส่ทอดกับ ลูกสองงงว่าโมเป็นปลานะครับ นี่นะครับ ปลานิลหน่อยครับผม ติดมินๆนะครับ โดนไหมล่ะ โดนบ่ โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  เฮ้ยนึกว่ามันบ่โดน <laughs> โอ้ใส่สวย อ๋อใส่สวยครับพี่น้อง พันเดียว โอ้ยมันเป็นแต่ขาดแท้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  โอ้ ติดบ่ไหลบ่ไหลบ่ไหลเย็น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  เปียกไปเปียกไป ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เอ้ย ไม่ก็ได้ ไม่ก็ได้เนาะเจ้า อืม ได้แล้วพี่น้อง ช่อน อาบแดด นี่นะครับใส่ สวยงามครับ เดี๋ยวมีเวลาพ่อลูกสองกะสิ ออกมาอีกนะครับช่วงบ่ายนะครับพี่น้องติดตามชมนะครับ ช่วงนี้ก็ พ่อลูกสองกะสิ มีธุระไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวช่วงบ่ายที่ติดตามชมต่ออีกนะครับผม เดี๋ยวก็ขอย่างไปหนีจักน้อยนะครับพี่น้องบ่พอก็เจอกันนะครับผมช่วงบ่ายนะครับ สำหรับยิงปลาช่อนปลา อาบแดดนะครับ นะครับใส่สวยครับ เรียบร้อยใส่ปนครับ พอกันนะครับผมพี่น้องยามบ่ายนะครับพ่อลูกสองก็ออกล่าคือเก่านะครับ อ่า ปลาช่อนอาบแดดนะครับ มาห้วยที่เคยมานะครับผม ที่มีแต่ปลารุ่น ใส่ ใส่บ่ใหญ่นะครับพี่น้อง นี่นะครับใส่รุ่นนี้นะครับ ใส่ปนนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปตากแห้งนะครับพี่น้อง เราจะไปตากแห้ง ให้แม่บ้านเฮ็ดเป็นปลาแห้งนะครับ ไว้ถ้ากินนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดปีใหม่นะครับก็เลยได้มีเวลาได้ออกหานะครับ ติดตามชมกันต่อเลยนะครับผม นี่ครับขึ้นเต็มนี้นะครับพ้นตัวคุณไข่แน่นะครับพี่น้อง ลองยิงดูครับ โดดครับ ระยะยิงกับประมาณ ห้าเมตรนะครับ ปลาช่อน โอ้ หมายเลยสิแตก ไม้หก ของดีนะครับผมปืนศูนย์ นี่นะครับผม แต้มที่สองนะครับอยู่อยู่หม่องเก่านะครับผมพี่น้อง พ่อลูกสองว่าเป็นตะไหลนะครับผิดแต่โตบ่ใหญ่นะครับพี่น้องโตน้อยๆกระรุ่นพอดีนะครับผม ถ้าบ่ซีเรียสก็ เอาไปเฮ็ดแนวกินได้สบายๆนะครับผม เฮ็ดกับข้าวได้ บ่มีหยังนะครับผมนี่นะครับ ติดตามต่อนะครับผม ปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับผมแอบใหม่อยู่นะครับ โดนบ่ โดนนะครับ ใส่บ่ใหญ่นะครับผมปลาหน่อย โอ้ได้โตบ่เนาะ ปลาห้วยนี่สิบ่ใส่ใหญ่นะครับ คันอยากใส่ใหญ่แน่ก็ขึ้นไปทางซีนะครับพี่น้องนี่นะครับใส่ปลา ใส่ ตากแดดนะครับ แม่นปลาบ่พี่น้อง โอ้ปลาอีหลีว่ะ ผู้ลูกสองเห็นแตะเงานะครับ ปลาอยู่ แต่ว่าปลาหยังบ่ เห็นแตะเงาเออ สีส้มๆนะครับ มันจะโดนอยู่นะครับผม นี่นี่แม่นปลาอยู่พี่น้อง โอ้คือดึงแฮงแท้ ปลาหยังล่ะครับ ยังบ่ทันได้ฮู้ตัวปลานะครับ ไฟบุ่มๆอยู่ เห็นตัวปะล่ะปลาอย่างน้อ อู้ดึงแห้งครับพี่น้อง เห็นเงานะครับเห็นเป็นเงาอู้ไฟแตกวมๆครับ เฮ้ย อีน่าจะเป็นปลา ปลาอย่างวะ เดี๋ยวลงเบิ่งนะครับพี่น้องเปียกเป็นเปียกมือนี่ ทำแล้ว ลูกกาดึงแห้งนะครับผมนี่ตะหนำนะครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ ยังไม่เห็นตัวเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว นั่นเลย น่าจะเข้าหัวอยู่นะครับ ปลาช่อนนะครับ นี่นะครับ ใส่กับโลนะครับ เออ นี่นะครับผม เอ้ย แล้วก็หนาว <laughs> หนาวครับ หันหน้านะครับหันหน้ามากอะ เห็นแต่เงา ก็เลยเสี่ยงดู ได้อีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นทั้งบกกันนะครับ โอ้ยน้ำไหล เออ ฮึบ เออ หวดแล้วครับ นี่นะครับใส่ปลานะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ เห็นแต่เงานะครับตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในน้ำลึกๆนะครับ เพื่อคืบหนึ่งเลยนะครับ พอลูกสองเพื่อคืบหนึ่งนะครับ กระโดดเข้านี่พอดีนะครับ สวยเลยนะครับผม เยี่ยมครับ อีกตัวหนึ่ง โดนบ่ล่ะ <laughs> โดนโดนโดน ช่อนเล็กช่อนเล็ก โอ้เต็มเต็มเลย กลางกระบาลนะครับ นี่นะครับ ช่อนเล็ก พริกขี้หนู เก็บครับ โดน หลอดต้นไม้ครับ พ่อลูกสองขี่หาเลยนะครับพี่น้อง โอ้กบกระโตน ช่อนใส่สวยอีกแล้วนะครับ ขึ้นอาบแดดตอนแรงๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ตกกลางกระบาลนะครับ เก็บป้า ว่าบ่โดน <laughs> ปลาถอยลงพอดีนะครับ โดนอยู่ครับโดนอยู่ โดนนะครับ ปลาถอยลงพอดีนะครับ พ่อลูกสองสัตว์ ไต่ท้อง เพื่ออะไรเติบนะครับ สรุปว่าโดน เอ้ย ติดไม่เสย นี่นะครับ ใส่ปนนะครับผม <laughs> เอาเก้านะครับพี่น้อง โดนนะครับโดนอยู่ โอ้ ช่อนเล็กนะครับ ใส่เล็กครับเขา เต็มเป้าครับ กลับบ้านครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแต้มนะครับผมอันนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับผมพ่อลูกสองมีเวลา บ่หลายนะครับ ได้มาสี่โมงนะครับ นี่นะครับเป็นแต้ม ของช่วงบ่ายนะครับ ก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนี่นะครับ และกับปลาคอน้อยนะครับผม ปลาคอน้อยตาม รุ่นน้อยๆที่พ่อลูกสองยิงในคลิปนั่นแหละครับนะครับ แต่ว่าก็ใครอยู่มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม ครับคลิปนี้นะครับผมพ่อลูกสองก็ ขอลาพี่น้องนะครับผม ไปเพียงซ้ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองในเด้อครับนะครับผมนานานักยิงปลานะครับผม และพี่น้องที่เขามารับชมใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผม กลับแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ